เอาแล้วสวนกันไม่ได้นะคะ ต้องคันเดียว ลูกรักหมาละ เขาทำอะไรอ่ะ
อุ้ยจะรับพ่อ
ดีนะรถอ่ะไม่ได้แบบเปิดประทุน มีแอร์นะคะนี่ไง ธรรมชาติ
แอร์ค่ะ
โฟวินเท่านั้น
อันนี้เป็นศาลาพักใจค่ะทุกคน เหนื่อยมาก ทำไม24 องศาเหงื่อเราแตกขนาดนี้คะ
ใครเหนื่อยคะ คนถ่ายรูป
เราเหนื่อยจังเลยอ่ะ เราเหนื่อย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ไม่ได้โดนดอก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะที่ช่อง
มานี่มานี่ channel
มานี่มานี่ channel
Channel วันนี้ให้ทายมาที่ไหนเอ่ย ดู background
ดูวิวค่ะหมอก
The best มากวิว The best มาก บรรยากาศดอกไม้
บอกเลย ต้องมาให้เห็นอะ
ต้องมาสัมผัส ทะเลหมอกเองนะคะ
สวยมาก สวยมาก แต่วันนี้เราไม่ได้มาพักหรือว่ามานอนอะไรนะคะ เราจะมาเที่ยวสวนดอกอยู่ตรงนู้น นู่นเลย
อ๋อ
แต่ต้อง
ฟ้าหลังฝน
ต่อรถไป จะมีเจ้าถิ่นเนาะเขาจะพาไปเพราะว่าถนนมันค่อนข้างจะยากนะคะ
ใช่ จะฉีด
ค่าบริการ50
มีค่าบริการ50 บาท
บาทต่อคนเนาะ โอเค เดี๋ยวไปกันเลย ไปดูบรรยากาศกันเนาะ
ไปกัน ขึ้นรถคันนี้ค่ะ
รถคันไหน
คันไหน ไปกันเลย
เดี๋ยวพาไปชมถนนนะคะ
ดูว่าจะ ทางลุกลางจริงหรือเปล่า
เปิดแมสก่อนจะเรา
ต้องดูล้อเขาก่อน แดงมาลึ่ง เอาแล้วสวนกันไม่ได้นะคะ ต้องคันเดียว
ดูทางเข้าค่ะ อุ้ยมีสวนผักด้วยนะคะ ออร์แกนิก ระหว่างทาง
นะรถอ่ะไม่ได้แบบเปิดประทุน
เดี๋ยวหัวชนเลยไหม
ก็แบบมีแอร์อยู่ข้างๆนี่ไง
ติดแอร์ค่ะ
ธรรมชาติ โหดูทางดูทางโอ้โห
ดู หลุมที่สอง ถ้ารถเข้ามาก็จะอาจจะ ติดนะคะ ติดดินโคลน ลงไปคงแบบเข้ากาแฟด่วน
มันจะขึ้นได้กอ
พี่รถไปไหนกันได้เห็นนะ
ทุกคนต้องกระโดดพร้อมกันนะ
ถึงแล้
ถึงแล้ว
ว
ถึงแล้ว ที่ไร่แสงตะวัน
ค่ะ ไปที่จุดชำระเงินก่อนนะคะ
แสงตะวันร้อนได้ไหม เดี๋ยวไปจ่ายเงินก่อนนะ
ให้เด็กๆถ่ายบ้างด้วยหน่อยเลย
เปิดตรงป้ายนี้ก็ได้นะ
พักเหนื่อยค่ะ
อันนี้เป็นศาลาพักใจค่ะทุกคน เหนื่อยมาก ทำไม24 องศาเหงื่อเราแตกขนาดนี้คะ
ใครเหนื่อยคะ คนถ่ายรูป
เราเหนื่อยจังเลยอ่ะเราเหนื่อย
คนถ่ายรูปนะคะ
ดอกไม้สวยมากค่ะทุกคน
อยากให้แนะนำมาช่วงนี้
ดอกไม้อากาศหนาว
เพราะว่า อีกสักเดือนหนึ่งอ่ะ มันอาจจะไม่มีละ ต้องรีบมากันนะคะ
มันจะร่อน you know ร่อน
เออ มันจะร่วง
เพราะว่าคนจะมาถ่ายแล้วก็ คนถ่ายกันเยอะค่ะ มีทั้งดอกสีชมพูสีม่วงและสีขาว
ดีนะ วันนี้ฝนไม่ตกอ่ะ
เกือบละ
โอ้โห
มันอ่อยหน่อยหนึ่ง
มันมาเป็นรอบ
ขอบอกนะคะ ใครที่แต่งตัวส้นสูงไม่ต้องนะคะ
ผ้าใบเท่านั้นค่ะรองเท้าแตะก็ยังเกือบจะไม่ได้ค่ะ
ผ้าใบ ใช่ แนะนำ
เพราะมันเป็นที่ดินแดงเนาะ
ขี้เปิด
เป็นเนินด้วยค่ะ
ถ้าฝนตกคือผาเลิศแน่
เลือดซึม
เดี๋ยวเร
โอนตั้งปอด
โอนตังปอด
าจะไปถ่ายอีกนิดนึง เรายังได้รูปไม่ถึงพัน ใช่ไหม
โอ้ย หมอ
ไปถ่ายตรงดอกขาวเนี่ย
ที่ละพันลูก
ไม่มีไม่ ถ่ายให้หน่อยค่ะ มันต้องสูงกว่านี้หน่อย
อันนี้ดอกอะไรนะที่เขาไปขายตามกาดหลวงอะ
ใช่ใช่20 บาท20 บาทอะ
อะไรนะดอกอะไรนะ พี่ติ๋วบอกว่าเฮ้ย
ดอกเดซี่เห็นไหมเห็นไหม
เดซี่
ดูพี่จัดเก็บข้อมูล
คือดอกเดซี่
มาเอาหน้าเราวิธีถ่ายรูปนะคะ เราก็เอาหน้ามุดเข้าไป
เออเลอร์แล้วจ้ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเคลียร์
ให้มันได้รูป
เอากล้องเปิ้ลถ่ายก็ได้อ้อมันมีหน้าชาติหลังเบอร์อยู่
ที่สุด
กล้องเนี่ย
ได้ก่อนจ้ะ
เอามา
กว่าจะได้แต่ละรูปนะ เราก็ต้องมุดเข้าไป
ไม่ได้หน้าไม่ได้เลย ก้มนิดนึงดวงดอก เออเอียงหาดอกนิดนึงโอเค
ช่างภาพก็ต้องแบบ
อ้าวเอาอีกรูปดิเผื่อไว้
เราอยากจะ หมุนแบบ
เนี่ยดอกเนี่ยฟูเยอะ เออ เสยขึ้นนิดนึง ทำท่าดม
ได้อยู่ไปว่า
ก็ได้อยู่
เกิดทันไหมแบบ ที่เขา
ทุ่งแสงตะวัน
ใช่ใช่ที่แบบตอน ดู
สารคดีช่องอะไรนะ สมัยเป็นเด็กอะ
ใช่สมัยเป็นเด็กจะแบบทุ่งแสงตะวัน
ตะวัน ช่องเจ็ด ช่องเจ็ดไง
อันนี้ไม่ใช่นะคะอันนี้
ยุค
ตื่น
คือ
90
มันตื่นเช้ามาของวันเสาร์วันอาทิตย์
อันนี้ค่ะคือแนะนำเนาะคุ้มค่ากับการที่
เข้าชมสวน
เข้าชมสวนนะคะ 50 บ
คนละ
50 บาท
าท
รถรับส่งฟรีนะคะอยู่ในค่า
ในค่าเข้าแสงตะวัน
ที่ ไร่ แสงตะวันนะคะ
อยู่ที่
ม่อนแจ่ม
ไว้ใครมาเชียงใหม่นะไว้ใครมาเชียงใหม่มาเที่ยวนะคะคุ้มจริงๆ
อำเภอแม่ริมนะคะ
ใช่
สวยด้วยแต่มันต้องมีฤดูดอกของมันด้วยนะลองเข้าดูในเพจเขาก็ได้นะคะ
ต้องรีบมาเนอะ โอเค
เพราะว่าอีกสัก1 เดือนดอกอาจจะแบบ
ร่วงโรย
แล้วก็อาจจะขึ้นใหม่ในหน้าหนาว ประมาณกันยาตุลา ปลายปลายตุลานะคะ จะมีดอกอีกรอบหนึ่ง
โอเค งั้นเรา
ลาไปก่อนเนาะคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์ค่ะ
ค่ะ
กดแชร์ค่ะ
กด subscribe ค่ะ
กระดิ่งติ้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 ง
ที่ช่องมานี่
มานี่มานี่
นี่ Channel
ไปก่อนนะบ๊ายบาย